โอวาทธรรม หลวงปู่ศิลาสิริจันโท บุคคลใดที่ทนในสิ่งที่บุคคลอื่นทำได้ยาก บุคคลนั้นจะเข้าถึงความสำเร็จของชีวิต ความอดทน ความขมขื่น จะเกิดขึ้นในเบื้องต้น ของการทำความดี แต่จะได้รับความชื่นชมในบั้นปลาย คิดดี พูดดี ทำดี เป็นศรีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพ พรมนุษย์ เปรียบประดุจความดีที่ทำเอง ถ้าทำคุณงามความดี ก็จะไปสู่ที่ที่ดี ถ้าไม่ทำคุณงามความดี ก็ไปสู่ที่ที่ต่ำ ให้หมั่นหา ขยันหา ขยันทำงาน หาเงิน แล้วเก็บอดออม ไม่ต้องใช้มาก เก็บไว้มากๆ เดี๋ยวก็รวย เมื่ออยากจะละจากโมหะ โทสะ อาฆาตพยาบาท ให้ภาวนาอย่างว่า เมตตา ใจเจ้าของจะมีเมตตาต่อเขาเอง ลมพายุแรง ให้เข้าไปหลบ พายุสงบลง ค่อยออกมา เหมือนจิตใจ เจอสิ่งใดมากระทบ ให้ระงับด้วยปัญญา ถ้าเฮ็ดหยังที่มาจากใจมันก็ดี มันก็ขลังหมดนั่นละพรต่างๆ สำเร็จได้ก็ย้อนฤทธิ์ของพระศรีอริยเมตไตรเท่านั้นละพยาบาทเขา จองเวรเขา เครียดเขา ซังเขา มันทำให้ชีวิตเฮาดีขึ้นบ่ มีความสุขขึ้นบ่ บ่เห็นมันมีอิหยังดีขึ้นเลย แม้แต่น้อยนิด สู้ยิ้ม สู้หัว สู้เมตตาบ่ได้ ต้นไม้สูง ลมยิ่งแรง แรงปะทะยิ่งเยอะ ทำอิหยังก็ให้ใช้สติปัญญา แก้ไขปัญหาที่เข้ามา เมื่อมีสติจะแก้ไขปัญหานั้นๆ ผ่านได้เอง ความดีนี่เฮ็ดไปโลด แม้นคนบ่เห็น เทวดาก็เห็น ข้อยก็เห็น ผู้ใดสิว่าหยังก็ซ่างเขา ให้ถือว่าทุกอย่างคืออากาศ ชีวิตมีความสุข เมื่อเฮารู้จักปล่อยวาง แนวใดมันสิเบิกบานหัวใจ ก็พากันเฮ็ดโลด ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆสร้างเด้อ หมั่นให้ทาน รักษาศีลภาวนา ใจจั่งสิสงบร่มเย็น อิหยังมากระทบ บ่ว่าสิดี หรือบ่ดี ก็ให้นิ่งไว้ ยิ้มไว้ มันสิดีเอง ให้นิ่งไว้เหมือนตอไม้เด้อ มีเหตุ ย่อมมีผล มีผล ย่อมมีเหตุ เหตุปัจจโย เหตุแห่งการสมมุติ ให้หมั่นหา ขยันหา ขยันทำงาน หาเงิน และก็เก็บอดออมไว้ บ่ต้องใช้หลาย เก็บไว้หลายๆ เดี๋ยวมันก็สิรวยเอง สร้างความดี ความดีก็สิซอยตน คำสอนสั้นๆ เรียบง่าย ใจความลึกยิ่ง รวยในโลก รวยในสวรรค์ รวยในพรหมโลก รวยในพระนิพพาน รวยไหนประเสริฐ ฮักกันแพงกัน สามัคคีกันแล้ว อย่าขัดเคืองกัน ให้มันยาก เพียร คิดดี ใจดี ก็ดีไปโลด เกิดเป็นมนุษย์ก็อยากได้พร เกิดเป็นเทวดาก็อยากได้พร เกิดเป็นพรหมโลกก็อยากได้พร ถ้ายังบ่ถึงพระนิพพาน ก็ขอพรตลอดเวลา พวกเฮาทั้งหลาย จงยินดีในนิพพาน บ่เกิด บ่เจ็บ บ่แก่ บ่ตาย นิพพานังปรมังสุขัง สุขใดในโลก เท่าพระนิพพานบ่มี ถ้าจิตมีความสามารถด้วยการปฏิบัติตนตามหลักธรรม ซึ่งเป็นหลักรับรองความรู้จริงเห็นจริง เท่าที่ควรแล้ว สิ่งที่ได้รู้ด้วยใจอย่างประจักษ์แจ้งแล้ว แม้นคำคัดค้านทั้งแผ่นดินว่าบ่จริงมาลบล้าง ก็เป็นคำคัดค้านที่เป็นโมฆะโดยประการทั้งปวง กลางวันข้อยสังเคราะห์คน กลางคืนข้อยสังเคราะห์พวกกายทิพย์ แล้วแต่ข้างบน หรือข้างล่างจะมานิมนต์ กินหน่อยนอนหน่อย ปฏิบัติหลายๆ ทางโลกบ่ให้ช้ำ ทางธรรมบ่ให้ขุ่น นี่คือปณิพานของข้อย จุดศูนย์กลางคือโลก คือโลภะ โทสะ โมหะ หุ้มห่อจิตใจสมองของเฮาอยู่ ให้เกิดเป็นร้อยชาติแสนชาติก็ได้ ถ้าเฮาชนะโทสะ โมหะ มื้อใดก็เป็นอรหันต์มื้อนั้น ทุกคนทุกวิญญาณ ไปสู่หม่องใดก็คอยภาวนาเอา